สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆเช่นเคยครับกับกับผมเซลโตะ นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นครับผม ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสิบห้านาทีนะครับ แดดกำลังลงนะครับ ตอนนี้ผมนะครับจะมารีวิวรถคันนี้นะครับรถเก๋งนะครับหนึ่งคันนะครับที่จอดอยู่หน้าข้างหน้าเรานี้นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเซลโตนะครับสาขาธาตุพนมนะครับลูกค้าที่อยู่บริเวณอำเภอธาตุพนมนะครับก็สามารถแวะมาสอบถามหรือไม่ก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับที่ ประเสริฐผลธาตุพนมนะครับหรือติดตามในเฟซนะครับ พิมพ์คำว่าประเสริฐผลธาตุพนมครับก็จะขึ้นว่า เป็นเฟซของผมนะครับก็สามารถติดตามทักทายมาได้ครับ หรือไม่ก็ โทรมาหาได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง แปด สอง เก้า แปด ห้านะครับ นี่ก็ มาบรรยากาศตอนเย็นๆครับผมถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะครับ ครับสามร้อยหกสิบองศาครับ ครับผมก็มาเจอกันนะครับตอนเย็นๆนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูรถที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับ รับรถ พันเก้าร้อย นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็น Toyota Vios นะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นล้อแม็ก เดิมๆจาก Toyota เลยนะครับไม่ได้แต่งแม็กแต่งอะไรมาครับเป็นล้อแม็ก มาจาก Toyota เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแวะมาชมนะครับก็มาได้นะครับที่ประเสริฐผลสาขาธาตุพนมนะครับ รถของเราก็จอดอยู่เก้าคันครับหน้าร้านนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ ต้องเปิดดูใน เพจของบริษัทครับถ้าได้มาดูรถกันที่สาขาธาตุพนมนะครับนอกเหนือจากที่จอดอยู่หน้าร้านเราก็จะเปิด เว็บนะครับเปิดเว็บ เว็บของบริษัทว่ามีรถอะไรที่ลูกค้าสนใจครับก็จะหามาให้นะครับ นี่คือ Toyota Vios นะครับที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ ไฟตัดหมอกก็ยัง ไม่ได้ใส่มานะครับตัวนี้นะครับ หรืออยากจะแต่งก็แต่งได้นะครับสามารถแต่งได้ไฟตัดหมอกไม่กี่บาทนะครับ รับรถ พันเก้าร้อย นะครับสำหรับคันนี้นะครับ จองศูนย์บาท หรือจองห้าร้อยหรือจองพันหนึ่งครับประมาณนี้ครับจองได้นะครับ จองเพื่อทำสัญญานะครับทำสัญญาไม่ผ่านก็คืนเงินจองครับ อันนี้คือ ภาพเบอร์นะครับเมื่อกี้แป๊บหนึ่งครับ ให้ดูรอบๆคันนะครับ รถมาสภาพเดิมๆครับสวยงามไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับคันนี้นะฮะ ล้อแม็กก็มา เป็นล้อแม็กโตโยต้าเลยนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ทีมงานยโสธรครับกำลังเดินทางมาเอาครับเป็น ลูกค้า ทีมขายฝ่ายขาย ฝั่งยโสธรนะครับเขาจองมานะครับบริษัทของเราก็มีหลายสาขานะครับ อยู่ทางภาคอีสานของเรานะครับเนี่ยเขาจะมาเอาคันนี้นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรถคันที่เรานำเสนอกันเลยนะครับวันนี้นะครับ เป็น คันนี้นะครับ Vios ปีสิบหกนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ อ่าดูรอบรอบ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับก็นี่ฮะ ยางนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ หนึ่งแปดห้าซีรีส์ยางครับหกสิบขอบสิบห้านี่ครับ ยางใส่มาปีสองพันยี่สิบครับ รถปีสิบหก แต่ยางเปลี่ยนมานะครับสองพันยี่สิบ นะครับ ดอกยางก็ยังเยอะอยู่ครับ ในส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ ตรงกระจกมองข้างเลยนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวนะครับ ของ Vios นะครับ มาที่ประตูเปิดรถนะครับ นี่ครับผม ในส่วนประตูมานะครับก็จะเป็น อ่านี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ขึ้นกระจกเอากระจกขึ้นลงด้านหลัง นี่ก็ด้านหน้าของคนขับนะครับเป็นระบบออโต้นะครับประตูกระจกตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ล็อกนะครับ ล็อก อ่า ล็อกอ่าประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มกดกระจกนะครับ กดเข้าไปนี้ก็เลื่อนฝั่งกระจกฝั่งซ้ายจะ กดลงไม่ได้นะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมท นะครับหนึ่งอันแล้วก็กุญแจธรรมดาหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ ได้มาสองดอกนะครับสำหรับมือสองคันนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มพับกระจกเก็บนะครับนี่ครับผมเสียบกุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ กดเข้ามานี้กระจกนะครับ นะกระจกจะเก็บนะครับ นะกระจกจะนั่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ปรับกระจกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วแต่จะถนัดของแต่ละสายตาของแต่ละท่านนะครับ ส่วน R นี่ก็มาทางขวานะครับก็ปรับกระจกฝั่งขวานะครับ นะปรับเสร็จก็กดคืนสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องครับ แอร์ก็จะเป็นปรับมือนะครับเนี่ยเปิดผมเปิดแอร์มาเบอร์สามครับ เบอร์สามความเย็นก็นะครับปรับมานี้ก็จะเย็นเยอะครับ เย็นน้อยก็ผ่อนมาทางนี้ครับ นี่ก็จะเป็นทิศทางลมแอร์นะครับ อันนี้จะ ลงเท้าแล้วก็หน้าอกนะครับส่วนมานี้ก็จะมาหน้าอกอย่างเดียวนะครับ มาโซนห้องโดยสารไม่ต้องลงล่างนะครับ ก็ทำให้แอร์เย็นฉ่ำครับ นี่ครับแอร์ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบไฟ ขอทางครับไฟผ่าหมากนะฮะ เนี่ยปิดนะครับ ในชุด เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ สำหรับใครที่ขับรถยนต์ยังไม่เป็นนะครับก็แนะนำตรงนี้สักนิดนะครับ เนี่ยตัว P นี่ก็คือจอดออยู่กับที่นะครับจอดไม่ได้ขยับไปไหนนะครับอยู่บ้านดับเครื่องอย่างนี้ครับ ในส่วน L นะครับ L ไม่มีนะครับพูดผิดนะครับ L จะเป็นของ City ครับตัวนี้ก็จะเป็น R ถัดมาเป็น R คือเกียร์ถอยนะครับ ตัว N นี่ก็จะเป็นเกียร์ว่างครับเวลาจอดติดไฟแดงบางคนก็อาจจะเอามาใส่เกียร์ว่างเป็น N นะครับ หรือบางคนก็ขับมาอยู่ดีครับ เวลาติดไฟแดงก็ ไม่ได้เปลี่ยนครับเหยียบเบรก นิดหน่อยมันก็อยู่ครับก็มีสติ นะครับต้องมีสตินะครับอย่าเผลอนะครับอย่าเผลอหลุดเท้าไปนะครับรถจะไหลนะครับหรือไม่ก็ใส่ N ไว้นะครับเวลาจอดติดไฟแดงครับ แต่เป็นไปได้ก็ติดไฟแดงก็ไม่นานครับใส่ ดีอยู่แต่เหยียบเบรกไว้รถก็อยู่ครับ อันนี้คือ เกียร์ออโต้ครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นมือ เบรกมือครับเนี่ย เอาลงนะครับการออกรถแต่ละครั้งก็จะลืมเอาเบรกมือลงนะครับ เพราะว่าเคยไปปล่อยรถแล้วลูกค้าไม่ได้เอาเบรกมือลงครับ ดีนะขี่ไปไม่ไกลนะครับประมาณ สองสามร้อยเมตรครับแต่ถ้าขี่ไปไกลๆนี่ชุดเกียร์พังได้ครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับใครที่ขับรถ ยังไม่คล่องนะครับยังไม่คุ้นเคยครับก็การจะออกตัวแต่ละทีครับก็เอาเบรกมือลงด้วยนะครับ ในส่วนชุดเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงมากับตัวรถโตโยต้าเลยนะครับนี่ฮะเปิด ยู เอส บี นะครับ หรือจะเสียบผ่านโทรศัพท์ด้านนอกก็มีรูเสียบอยู่นะครับ เนี่ยเสียบเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเสียง
อคงมีเหตุผลที่ดันมาทำให้คนละลายสนุกใช่ไหมเวลาที่เธอน่ะทำให้ฝันของคนสลาย Alright alright
นี่ก็เปิด ยูเอส
Bitch I'm single bitch I'm single และถ้าเผอิญเธอไม่มีแฟนแบบนั้นก็ดีปะปะปะปิงปะปะปิง
บี ให้ ฟังนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะโหมด เอ เอ็ม นะครับอันนี้เลือกโหมดนะครับ
แม้กระทั่งวัดบ้านตอก
เอฟเอ็มหนึ่ง นะครับ เอฟ เอ็ม สอง นะครับ
ปะปะปิง go She blows me away มันก็ wind blow Look into her eyes and I know she's an info แต่แฟนคุณมาผมก็แค่ปีนออกจาก window ผู้บังคับกันชา
เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ก็ รูนี้ได้ครับ นะฮะ อันนี้คือชุดเครื่องเสียงนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบ ไฟอยู่ด้านบนนี้นะครับเนี่ย ไฟสว่างหรือจะปรับ โหมด เวลาเปิดประตูให้ไฟมันสว่างเองเวลาปิดก็ปิดเองครับปรับมาได้ครับ ในส่วนม่านบังแดดนะครับฝั่งนี้ก็จะโล่งๆฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับคนนั่งซ้าย อ่าไม่มีกระจกนะครับ จะมีอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ ฝั่งคนนั่งขับก็จะมีกระจกส่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับนี่เบาะผ้านะครับ นี่ก็จะเป็นมือจับประตูนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับเป็นพลาสติก มาตรฐานโรงงานนะครับไม่ได้เป็นโครมงโครเมียมนะครับ นี่ก็ เก็บนะครับ
ชา smoking indo sipping P M C I call it lean flow What you mean ho pulling up for medicine so โปรดจะทำเป็นเล่นตัวเวลาเธอเมาไม่เห็นกลัวมาทำให้ใจมันเต้นรัวอีกหน่อยมันคงไม่เต้นชัวร์ Young bitch I'm single can have some fun หัวเราะไปกับเธอ Cali weed Cali weed you know my kush too strong ความจำผมอาจจะสั้น but my ก็ซึ่งสองก็วนก็วายมันเกินจะทนจะเป็นจะตายและคิดว่าเธอคงมีเหตุผลที่ดันมาทำให้คนละลายสนุกใช่ไหมเวลาที่เธอน่ะทำให้ฝันของคนสลาย Alright alright เขาบอกว่ารักไม่มีเหตุผลแต่นั่นแหละทำให้คนต้องตายก็เหมือนกับเธอมาเล่นกลและก็บังคับให้คนต้องทายอยากอยู่กับคุณอีกนิดได้ไหมรับรองว่าแค่ไม่มากไม่มายแค่ all night all night ก็ไม่รู้จะชมเธอหรือชมชุดดี I ain't a player until you push me มันใช่แค่กับ honey coke okay let's think about what we could be so pick me choose me I can be your make dream.
ครับ ในส่วนน้ำมันก็เติมเก้าหนึ่งนะครับรถเก๋งนะฮะ เบนซินเก้าหนึ่งนะครับอันนี้ฝาน้ำมันเวลาจะเติมนะครับก็เปิดอยู่มุมนี้ครับนี่ ฝาน้ำมันครับอันนี้เปิดท้ายรถนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายนะครับกับเปิดหน้าด้านหน้าก็คือตัวนี้ครับเปิดฝาหน้านะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เปิดประตูนะครับ <laughs> ใช้มือ จับช่วยนะครับ ครับเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับก็สภาพ เดิมๆครับสวยงามครับไม่ได้มี ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษครับเดิมๆนะครับ รอยน็อต นะครับไม่มีการแกะนะครับ พวกนี้ก็อยู่ปกติครับ เนี่ย ถ้ารถมีรอยชนรอยอะไรเราก็จะดูออกครับอันนี้การดูนะครับน็อตก็ไม่ได้มีการขันการอะไรนะครับ ก็นะครับ นี่ครับ รถยังสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยน้ำมันรั่วนะครับ รถปีสองพันสิบหกนะครับ สิบหกปีสองพันสิบหกก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับถ้าพูดเป็น บ้านๆเรานะครับที่เข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเป็นคศก็สองพันสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ขึ้นเขาขึ้นเนินครับสบายนะครับหายห่วงนะครับสำหรับ Vios นะครับรถแรงนะครับ น้ำมันก็ เติมเก้าสิบเอ็ดนะครับเบนซินเก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็เติมอย่างใด ก็อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเติมเก้าสิบเอ็ดก็คือเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับ ราคาสดคันนี้นะครับอยู่ที่สี่แสนนะครับ สี่แสน อ่า เดี๋ยวนะครับสี่แสนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวดูใบสคบแป๊บหนึ่งครับ พอดีจำราคาสด คลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ นี่ฮะใบสคบราคาสดนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์ก็อยู่ที่แสนเก้านะครับไมล์คันนี้นะครับ รับรถพันเก้านะครับงวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆครับ สำหรับ Vios คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็นี่ครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างครับ สามารถใส่ของได้จุใจเลยนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็อะไหล่ครับ ยางอะไหล่แล้วก็ ถุงสีดำก็จะเป็น เหล็กขันล้อนะครับ นี่ครับ กว้างขวางครับสำหรับท้ายรถ Vios นะครับ ครับ ทะเบียนกรุงเทพสามสี่เจ็ดหกนะครับ เรารับรถไปนะครับขี่รถฟรีเดือนหนึ่งครับถึงได้จ่ายงวดทะเบียนก็สองอาทิตย์กว่าๆครับบริษัทก็จัดการ เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนทะเบียนให้เป็นนครพนมครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เราก็เซ็นงานนะครับ ได้ทุกอาชีพครับ สามารถสอบถามได้นะครับที่ประเสริฐผลธาตุพนมนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งด้านนี้ก็เพื่อจะมาดูแม่แรงครับ แม่แรงเราจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับแม่แรงสำหรับ Vios นะครับแม่แรง จะอยู่ท้ายนะครับจะอยู่ข้างๆคนขับฝั่งซ้ายนะครับ คนนั่งซ้อนนะครับพูดผิดนะครับขออภัยนะฮะ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แม่แรงนะครับบางทีลูกค้าหาไม่เจอนะครับว่าแม่แรงคือบะมี่มาประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็คลิปก็ยาวพอสมควรนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะก็ยาวมาพอสมควรนะครับ สำหรับเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหรือใครอยากผ่อนก็แปดสิบสี่งวดครับ งวด เจ็ดพัน นิดๆครับรับรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม สามารถแวะมาดูได้ที่สาขาธาตุพนมนะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะ พอแล้วเนาะว่าตอนนี้ก็ สิบเจ็ด สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาพบกันใหม่นะครับว่าจะมารีวิวคันไหนนะครับ นี่ครับรถหน้าร้านของเราที่เก็บมานะฮะเดี๋ยวจากหน่อยก็จะเก็บคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากไลฟ์สดนะครับเสร็จแล้วนะครับ ส่วน รอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดี ตอนเย็นๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ